ภาษานะต้นแบบเหตุการณ์ฝังใจนี่แหละ มันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ฝังใจถ้าเรามีการเปิดปากพูดทันทีนะ แล้วมันจะติดอยู่ในจิตใต้สำนึก เวลาทะเลาะกันนะ มันจะเกลียดกันไม่รู้กี่ปีนะกี่ปีกี่ชาตินะสำคัญเพราะนั้น เราต้องหลีกเลี่ยงตัวนี้ไป ตัวเองจะไม่เป็นนักกล่าวโทษ สอง ให้อยู่ อย่าไปอยู่ในเหตุการณ์นี้ กับผู้คนที่เป็นนักกล่าวโทษให้เอาตัวออกจากเหตุการณ์นี้ทันทีแล้วอย่าไปอยู่กับคนที่ เป็นนักกล่าวโทษ นะที่มีนิสัยอย่างนี้ เพราะว่า อุปนิสัยความคิดของคนคนหนึ่ง มันมีพลังงานลบ นักกล่าวโทษ มันเป็นพลังงานลบท่านนะ มันเป็นพลังลบมันเป็นนิสัยอย่างนั้นเมื่อไหร่เราไปคบเป็นบุคคล1ใน5คนที่เราคบถ้าเกิดบุคคลนั้นเป็นคนนักกล่าวโทษ ท่านต้องเอาตัวออกมาเลยนะไปตัวมาเลยไม่ต้องไปอยู่ในสังคมนั้นเพราะว่า มันเป็นพลังงานลบมันจะเข้าไปถูกบันทึกใน ดวงจิตเราเลย อยู่ในจิตใต้สำนึกเราแล้วมันจะกลายเป็นตัวเราเลยทีนี้เราจะกลายเป็นแบบเป็นหนึ่งเป็นค่าเฉลี่ย1ใน5ของคนที่เป็นนักกล่าวโทษเพราะฉะนั้น หลีกได้หลีกนะฮะแล้วก็เอาเรื่องของฝึกทักษะในการที่จะ เป็นคนที่รับผิดเนาะเอามาช่วยเรื่องการเป็นเราจะไม่เป็นคนที่นักกล่าวโทษด้วยฝึกตัวเราด้วยนะสำคัญเนาะดีไหม เอามาข้อที่2ข้อ2นักแก้ตัว ข้อ2นักแก้ตัวเหมือนกัน นักแก้ตัวเหมือนกัน มีท่านไหม เป็นนักแก้ตัว เขาเรียกว่าอะไร นักแก้ตัวจะเป็นนักข้ออ้างอีก ไปด้วยอีกอันหนึ่ง นักแก้ตัวมีลักษณะคล้ายๆนัก ข้ออ้างอ่ะคล้ายเดียวกันเลย จะใช้เรื่องอะไร ส่วนใหญ่แล้ว นักแก้ตัวจะใช้สมองในการคิดหาตรรกะหาเหตุผล ที่จะมาแก้ตัว มันคล้ายๆนักข้ออ้างอ่ะเหมือนกันเลย นักตั้งเงื่อนไขนักข้ออ้างต่างจะหาเหตุผลมา support ให้ดูดีอ่ะดูดีอ่ะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกิดผิดพลาดปุ๊บขึ้นมาปั๊บ จะพยายามจะหาข้อมูล ที่อยู่ในอะไรอ่ะจิตใต้สำนึกเราไงผมบอกแล้วไง มันเป็นทัศนคติมันอยู่ในข้างในตัวเราเนี่ยพยายามเอาอย่างนี้เอาออกขึ้นมาใช้มันแปลกนะมนุษย์เรานะ เกิดอะไรเหตุการณ์อะไรที่มันมีอะไรอยู่ภายในเราอะอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในดวงจิตเราเนี่ย เป็นสิ่งที่มันไม่สวยงาม จะเอาเนี่ยเอามารองรับขึ้นมาที่สมองชิดเลยว่าเอามารองรับคำพูดที่จะมาแก้ตัว นะสำคัญแต่แก้ตัวทุกอย่างเพื่อเอาตัวเองรอดสำคัญ ถ้าอุปนิสัยนี้เกิดขึ้นกับตัวเราแก้ไขได้อย่างเดียวนะแก้ไขอย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกนะ เราต้องเป็นคนที่ ไม่เป็นนักแก้ตัว เราต้องเป็นคนที่นักรับผิด เป็นคนนักรับผิดชอบอย่างเดียว รับทั้งผิด รับทั้งชอบจะไม่ต้องแก้ตัว แล้วจะเป็นคนรับผิดไม่รับแก้ตัวแล้วจะเป็นที่ว่า แต่ไม่ยอมจำนนนะมันคนละอย่างกันนะ รับผิดแต่ไม่ยอมจำนนก็คนนี้ไม่เหมือนกันนะ คือการ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารับผิดไป แต่ไม่ยอมจำนน มันเหมือนกับว่า บางคนว่าเอ้ยมันอ่อนแอหรือเปล่าเอ้ยมันอ่อนแอหรือเปล่าไม่ใช่คนอ่อนแอ ไม่ใช่คนอ่อนแอนะคนที่รับผิดไม่ใช่คนอ่อนแอ เขาเป็นคนที่ มีอย่างหนึ่งคือเขามี growth mindset เขาเรียกว่าไม่ยอมจำนน นักแก้ตัวมีทางเดียว สำหรับตัวเรานะเอาตัวเราก่อน เราจะต้องเอาเรื่องของการเป็นคนที่รับผิด รับชอบด้วยมาอยู่ด้วยกัน เราจะไม่มีอุปนิสัยของเขาว่านักแก้ตัว นะเหตุการณ์อะไรที่เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น ไว้ว่าในองค์กรเรา ขอบคุณมากคุณลักกี้ให้กุหลาบขอบคุณมาก ที่ให้องค์กรเราหรือทีมเรา เกิดมีใครคนใดคนหนึ่งผิดพลาดถึงแม้เขาจะอยู่ภายใต้ของเราก็ตามแต่เราเป็นหัวแม่ทัพนะ สิ่งสำคัญ เราจะต้องเอาใช้ข้อหนึ่งด้วยจะไม่ต้องไปโทษกับลูกทีม นะฮะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเด็ดขาด เราเป็น leadership เราจะไม่กล่าวโทษนะ ข้อ2แล้วเราก็จะไม่แก้ตัวเราจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนี่คือลักษณะของ leadership Leadership ก็ต้องมีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น นิสัยไอ้ข้อสอนสำคัญ เมื่อไหร่มันเกิดขึ้นปุ๊บท่านจะเป็นคนที่สูญเสียความเป็น leadership ความเป็นภาวะผู้นำทันทีเลยสำคัญข้อนี้นะการเป็นนักแก้ตัวอย่าให้เกิดขึ้นในตัวเรา นะครับ เช่นเดียวกัน เราไปเจอเหตุการณ์ในการของ ในบริษัทหรือในองค์กรหรือในสมาคมหรือในเพื่อนฝูงหรือแล้วแต่ถ้าเกิดเจอใครเป็นคนที่นักแก้ตัว นั่นคือมันเป็นพลังงานลบอย่างหนึ่งเหมือนกับข้อที่สอง ท่านต้องเอาตัวท่านออกมาจากเหตุการณ์นั้นอย่าไป แวะข้องเกี่ยวเด็ดขาด เพราะมันเป็นพลังงานลบที่น่ากลัวที่สุดเลยคำว่านักแก้ตัวแล้วมันตัวเนี้ย มันจะเป็นภาพจำ นะภาพจำมันจะเข้ามาในเข้าในหูเราได้ยินปั๊บเนี่ยแล้วอยู่ในตาเราเข้าปั๊บปั๊บปั๊บนะแล้วมันจะเข้ามาในจิตใต้สำนึกเราแล้วมันจะกลายเป็นตัวเราเลย หลีกได้หลีกนะหลีกคนเหล่านี้หลีกพวกนักกล่าวโทษกับนักแก้ตัวหลีกได้หลีกเลยนะนี่คือสำคัญ ฝึกไว้ ในเหตุการณ์นี้เราฝึกไว้เนาะอย่าไปข้องเกี่ยวเพราะมันจะเป็นตัวฉุดรั้ง การเติบโตในธุรกิจเราสำคัญมากเลย